ค่ะ วันนี้เราก็ มากินข้าว ที่ชาโบเต็น อันนี้ก็คือ เราเคยมากันแล้วนะคะ ถ้วยของเขาก็จะมีลักษณะขรุขระแบบนี้ มันเป็นญี่ปุ่นแท้นะคะ ที่นี่ที่เจปาร์ค แล้วก็พอเรากดแล้วก็บดลงไปมันก็จะแบบเหมือนเราบดงา มีไม้ให้ แล้วก็หมุนอย่างนี้ ไม่เอากล้องมานะคะ แล้วก็บดไปเรื่อยๆ งาก็จะละเอียด ค่ะ แล้วก็หมุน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 ไปอย่างเงี้ยค่ะ พอดีถือกล้องแล้วก็ไม่มีมือข้างหนึ่งจับไม่ได้นะคะ ก็หมุน ปั้นหยาเคยมาหมุนที่นี่แล้ว นี่หนึ่งครั้ง ก็จะแบบ งามันก็จะละเอียด แล้วก็เราก็จะกินกับ นี่ แล้วก็มี ค่ะ แตงกวาดอง เดี๋ยวคุณสามีทำให้ดูนะคะ เขาก็จะหมุนไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็คือ สไตล์การกินแบบเจแปนิส คนญี่ปุ่นแท้ แล้วก็ มี กะหล่ำ เดี๋ยวนางจะทำให้ดูนะคะ ก็จะมีน้ำค่ะ เป็นคล้ายๆกับ ซอสญี่ปุ่น ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ จะมีน้ำมันงา แล้วก็จะมี นะคะ เขาก็จะบดไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะเป็นอาหารที่แบบ สามีท้องเสียมาหลายวันแล้วนะคะ ก็ทำวันนี้มากินอาหารญี่ปุ่นกัน นางไม่ได้กินมานาน ก็จะมีซอสจืบ นี่ อันนี้อร่อย เราก็จะกินอันนี้ประจำ มาแล้ว ลองกินกันนะครับ ก็จะมีเนี่ย มีกระหล่ำให้
キャベツがある
ค่ะ ดูเทคนิคการทานนะคะ
キャベツと違うんだね。
เวลาการทานที่ถูกต้องก็คือ เขาก็จะใส่ซอสลงไปบนกระหล่ำอีกทีค่ะ แล้วก็กินกับแตงกวาดอง แตงกวาดองจะอร่อย นะจ๊ะ อย่างนี้ ค่ะ แล้วทำแบบนี้
うん、そうそう、最後。
Yes and ค่ะ แล้วก็ราดไปบนทงคัตสึ แบบนี้ค่ะ คือมันจะไปทำให้เรามีสุขภาพที่ดีนะคะ เพราะว่ามันก็เต็มไปด้วยสมุนไพร เราก็จะมีมิโซะซุป เขาก็จะใส่ซีวิตลงไปด้วย นางทำให้ดู วันนี้ไม่ได้ใส่ไมค์มานะคะ นี่เขาก็จะเสิร์ฟ ตะเกียบ แล้วก็มีผ้านะคะ ก็จะเช็ดหน้าเช็ดมือผ้าเช็ดมือ เป็นอะไรที่แบบ สะอาดมาก โอเค ค่ะ ต่อไปเราก็โซยกันเลยนะคะเพื่อนๆง่ายไหมคะ นี่แหละค่ะชาก็จะเป็นชาร้อนนะคะ แบบนี้กันเลย ถ้าสนใจก็มากันนะคะ มันก็จะน่าทานแบบนี้แหละค่ะโอเคแค่นี้แหละค่ะบ๊ายบาย